มีเงินแค่เดือนละ 2,000 กว่าบาทสามารถซื้อห้องนี้ได้แล้วนะคะโครงการเอื้ออาทรบางโฉลงใกล้นิคมบางพลีใกล้เส้นเทพารักษ์ถนนบางนาตราดห้องสวยตกแต่งใหม่สไตล์คอนโดได้เต็มวงเงินไม่ต้องมีเงินดาวน์ก็สามารถซื้อได้เพียงแค่เป็นพนักงานประจำที่มีรายได้ตั้งแต่
ก็ กับ อยู่ ไกล รัก กับ กู้ เพียง
10,000 บาทขึ้นไปส่งประกันสังคมไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรสามารถยื่นกู้ซื้อห้องนี้ได้ง่ายมากๆคำนวณดูนะคะว่าปีหนึ่งเราจ่ายค่าเช่าทิ้งไปเท่าไหร่คุณอาจจะเช่าเขาอยู่มา
ยื่น และ ก็ ลอง วันนี้
5 ปี 10 ปี
เคย
คิดบ้างหรือเปล่าว่าเราจ่ายทิ้งไปเท่าไหร่แล้วสุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็ยังคงเช่าเขาอยู่
สุด เปลี่ยน
ใจคิดใหม่ตอนนี้ยังทันนะคะให้วันนี้คุณจะกู้ซื้อห้องนี้
ต่อ
แต่มันคือโอกาสดีๆ ที่คุณจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองปลายชีวิตไม่จำเป็นต้องเช่าใครอยู่
บ้าน
ลองคิดดูสิว่าจะสบายใจแค่ไหนที่เราเป็นเจ้าของเอง เริ่มกู้ซื้อได้กันตั้งแต่อายุ 20 ปีถึง 55 ปีห้องสวยๆทำเลดีขนาดนี้แถมยังตกแต่งให้ตรงปกตามคลิปทั้งหมดเลย
ห้อง แถม พร้อม
ที่จะให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะคะปรึกษาสินเชื่อฟรีสนใจทักแชทได้เลยค่ะ
ปรึก